อ่ะวิธีเช็คเราคือเราพูดในคลิปนะเราพูดถึงเรื่อง คอ strut พวกไอ้คอพวก CV พวกอะไรพวกเนี้ยมันคอมันอ่อนใช่ไหม หรือว่าต่างๆนานาที่มันแบบว่า
ครับ
จะมีปัญหาหรือว่าไม่แข็งแรงหรือเรื่องต่างๆเนี่ย บอยมีวิธีดูไหม
อืม
จะดูลายหรือว่าดูยังไงให้เห็นว่าไอ้คอมัน โอเคหรือไม่โอเคอย่างเงี้ย น่าเอาไหมน่าเล่นไหมเนี่ย
ดู ผมดูจากเสี้ยนไม้ครับเป็นถ้าเหมือนผมนะก็คือเหมือนเนี่ยเหมือนนี่อย่างนี้อ่อน
อืม
อ่อน 100%อย่างเนี้ยผมไม้ขาวอย่างนี้ครับผมดูเสี้ยนอย่างเนี้ยอย่างนี้อ่อนแต่ถ้าอย่างนี้เป็นเดี๋ยว
อืม เออ อืม อืม อืม
อ่า ครับเหมือนถ้าอย่างนี้แน่นอนจะไม่เป็น
อ่าใช่
แข็งแน่ ครับนั่นแหละก็คือสีหลักๆเลยครับผมก็คือผมดูจากเสี้ยนไม้ก่อนก็คือถ้าเป็นเสี้ยนแบบขาวๆปกติหรือว่าย้อมมาหนาจนอย่างเนี้ยก็คือก็ต้องดูถอดคอดูก่อนครับเป็น
อืม อืม อ่าใช่ใช่ก็คือหมายถึงว่าย้อมมาหนาหมายถึงว่าถ้าแลกเกอร์คอมันโอ้โหมันหนาหนาหนา <laughs> ใช่ไหมมันก็ต้องแบบ
ใช่ครับ
แสดงว่ามึงพยายามพยุงอะไร <laughs> พยุงอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่
อืม
ถ้าสนนราคาเป็นก็คือถ้าส่วนมากก็ไม้อ่อนก็ถูกๆทั่วไปเป็นแต่ว่าถ้าของดีนี่มันไม่ขายถูกนะไม้ดีอ่ะ ส่วนมาก
อืมอืม
ราคามันประมาณหนึ่งเลย
ประมาณหนึ่งใช่
เออเออเหมือนโมสิคาบโมสิคาบไอ อะไรเอ็มเจพวกนี้ครับผม มันขายเพลงไงดิ
เออ ใช่ใช่
เออ
จริงๆมันก็แหม
นั่นน่ะ น้ำหนักน้ำหนัก
มันก็เอา เอาอืม ว่า
น้ำหนักก็ ไอเช็คถ้าเช็คง่ายๆเป็นก็ดูน้ำหนักครับผมนะถ้าว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างแข็งหน่อยมันจะมีน้ำหนักไอ้เบนถูกไหมครับ
อือ
น้ำหนักมาประมาณหนึ่งเลยครับผมแต่ถ้าเบาผิวๆอย่างนี้เลยไม่เห็นไม่น่าใช่ผม
อืม มันคือคำถามมันเหมือนกับว่าเขาเวลาเขาจะไปเลือกดูกีตาร์ที่มันผมเดาว่ามันไม่แพงอ่ะใช่ไหมกีตาร์ที่มันแบบ
เออดู อืม อืม
safe อ่า safe อ่ะที่มันไม่ได้แพงเนี่ยอาจสมมติอาจจะไปดูกีตาร์โกดังญี่ปุ่นหรือกีตาร์
อืม
no name ที่มัน ไม่มีมาตรฐานหรือว่ามันไม่มีใครพูดถึงอะอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันก็ ผมเข้าใจนะที่บอยบอกว่าดูไม้ดูสีดูวิธีการลงแลกเกอร์คองเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่เคยเนี่ยมันก็ดูไม่ออกอะ
ครับ
พอจะมีอะไรที่มัน
ครับ
scope ให้มันง่ายกว่านั้นไหม
มันยากอยู่กับเป็นเพราะเดี๋ยวนี้เหมือนเทคนิคการย้อมสีไม้อะไรของเขาครับผมคอค่อนข้างดูยากนะครับ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในการทำเคลือบคออะไรพวกนี้ครับผมดูยากอยู่แต่หลักๆก่อนครับผมก็คือมันต้องดูที่เกรดครับ ถ้าถูกเกินไปนี่ไม่ใช่แน่ๆครับเป็นบางตัวครับผมเหมือนบางตัวดูเหมือนไม้
อืม
bird eye นะแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเทคนิคการตัดไม้ของเขามากกว่าที่ตัดไอ้ขึ้นลายขึ้นขวางพวกนี้มันอยู่ที่ใบเลื่อยของเขา
อืม
และการขัดแต่งของเขาด้วยครับผมเหมือนบางตัวเหมือนยี่ห้ออะไรของจีนมันก่อนเด็กเอามาให้ผมประกอบซื้อมาประกอบเป็น ขึ้นเหมือน bird eye เลยครับแต่โคตรอ่อนเลย
อืม
เออ
อืม
อืม ส่วนมากถ้าเป็นสังเกตเลยนะครับเหมือนว่าถ้าบางยี่ห้อเพลงครับผมไม้ที่ดีมันแทบจะไม่มีลายเลยนะครับ
อ่าใช่ถูก
ครับมันจะแน่นๆเลยครับผมไม่ค่อยมีลายเลย อืม
คือถ้ามีลายมันก็จะเป็นลายเมเปิลแบบตัวยูอ่ะ แบบขึ้นแบบเป็นเมเปิลจัดๆอ่ะ
เออ อ่า ปิดยี่ห้อหน่อยเนาะ
<laughs>
เนี่ย
อืม
ไม้ขาวทั้งชิ้นเห็นไหมเป็น
อ่า
ผมไม่ให้ดูนะว่าเป็นของยี่ห้ออะไรเห็นยังครับ
อืม
ผุอย่างนี้เลยครับ
อืม
ดูข้างหลังด้วยนี่ดู
อืม
ครับใช้ไม่ได้ครับอันนี้
อืม
มีลายเส้นข้างหลังนี้คิดว่าของอะไรครับเป็น <laughs> มีสกังข้างหลังเนี่ย ยี่ห้ออะไรครับเป็น
เออ
มีเหล็กอย่างนี้ของอะไร
อ๋อมี อ๋อถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออ ยอดที่คุณคุ้นเคยนี่นะ
แย้มหน่อยแย้มหน่อย
ถอยเออถอยเออ
นี่สีนี้
เออซีวี
นี่
อืม
เป็นไงครับ
อืม แหมก็ วิธีเช็คก็ลำบากว่ะคือหมายถึงว่ามันต้องอาจจะต้องเคยเห็น
ลำบาก ครับ
ต้องเคยเห็นคอมาเยอะๆด้วยอ่ะ
ครับ
อืม
ครับ
มันพูดไม่ได้อะ
นั่นน่ะ ถ้าอยู่ในราคาถูกก็เป็นก็ประมาณหนึ่งแค่นั้นน่ะเหมือนญี่ปุ่นมือสองก็แล้วแต่ดวงคุณก็แล้วกันครับผม
อืม
บางตัวก็ได้ทนไปครับผมบางตัวก็ไม่นานเดี๋ยวบิดงอเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวตกท้องช้าง หลายหลายแบบครับผม
อืม
นั่นแหละแต่ถ้าว่าเกรดดีไปเลยก็โอเคประมาณหนึ่งเลยครับผมถ้าเป็น Fender เป็นอะไรพวกนี้ครับผม มันก็แข็งแรงประมาณหนึ่งครับผม
อืม ถ้าเป็นผมนะวิธีดูนะ ผมว่า พยายามดูพวกกีตาร์พวก Fender เมกันน่ะ หลังคอมาบ่อยๆแล้วก็จำ <laughs> พยายามจำภาพมันอย่างนั้นนะแล้วพยายามหาที่มันคล้ายๆอ่ะ
เสียดายวันนี้
<laughs> อย่างนั้นนะได้
เดี๋ยวไปคลิปหน้าดีกว่าถ้าอนุวัฒน์ว่างครับผมเดี๋ยวให้ดูดีกว่าเพราะว่าที่อนุวัฒน์
อ๋อใช่
ที่ช่างอูก็จะมีเยอะหน่อยครับช่างอูจะเพราะว่า
ใช่ใช่ สะสม
จะขัดเอาไว้เยอะ ที่ผมกับเบนไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะพอดี
ใช่ใช่ โอ้ก็จะสะสม
Fender ก็
ไว้เยอะ
อย่าคิดว่ามันจะดีไปหมดดูดีๆครับเป็น
อืมอืม
นี่ของเบนนะ
อืม
เป็นไงครับ แตกเลยครับ
อืม
แข็งมากเกินก็ไม่ใช่ว่าจะดีครับผมมันอยู่ที่สภาพบางพื้นที่ด้วยครับเป็นบางตัวก็ของถูกๆก็อยู่ทนครับเป็นถ้าสภาพพื้นที่ไม่ร้อนชื้นไม่อะไรก็ได้อยู่
อืม อืม
แต่ถ้าภาคใต้นี่บ้านผมครับวัดกันเลยครับผมใครแน่กว่าครับผม
อ่ะแล้วถ้าภาคอย่างภาคใต้นี่ยี่ห้อไหนแบบยี่ห้อไหนแน่สุดแบบว่าโอ้โหทนเหลือเกินทนมือทนตีนมากเหลือเกิน ของรุ่นไหนอะไรยังไง
Gibson ครับ
Gibson ทนใช่ไหม
ทนครับทีนี้ Gibson ไม่ค่อยพังครับคอถ้าเรื่องคอนะครับผมแต่วงจรนี้อันนี้แล้วแต่ก็เป็นนะเพราะมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเรื่องไม้ตัวนี้
อ่า
Gibson ที่นี่วัดกันเลยก็เป็น Gibson ทนครับ
อืม
ไม่ถ้าไม่หล่นไม่หล่นก็คือเราอันนี้เราถ้าพูดเรื่องหล่นเราไม่พูดกันนะเป็นแต่ว่าถ้าสู้สภาพอากาศนะครับผมที่ใต้ Gibson ผมแทบไม่เคยซ่อมคอครับผมไม่เคยผ่าคอ Gibson ครับ แต่ Fender นี่เกลื่อนแล้วก็เป็น ชีวิตผ่านมาฮานมาเกือบยี่เป็ดเกือบ10 กว่าปีผมผ่า Fender มาไม่ต่ำกว่า ผมว่าเกิน50 ตัวนะ อืม
อ่ะโอเคประมาณนี้
ครับครับ
ก็จริงก็คือพูดง่ายๆคือมันก็ต้องดูราคาแต่ถ้าเกิดว่า นั่นแหละ Squier มันก็ต้องยอมรับมันหน่อยถ้าคืออะไรอะไรที่มันเป็นแบรนด์ลูกเมียน้อยอ่ะใช่ไหมมันก็จะมีมันต้องยอมน้อยยอมนิดนึงแต่ว่ามันก็
ครับ ครับ
ผมว่ามันก็ถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นอ่ะมันแล้วเรางบน้อยแล้วเราคิดว่ามันประหยัดแล้วก็ เอามาฝึกเอามาอะไรเงี้ยผมว่าก็ได้หมดนะ อย่าไปกลัวอะไรขนาดนั้นมันก็คงไม่ได้แบบตั้งสายอยู่หักคอปักคอหักโป๊ะ
ครับ
<laughs> ไม่มันไม่แบบนั้นหรอก
ครับเออเออ
มันไม่ได้แบบนั้นหรอก
มันเกินเออครับเกินไปอย่างนั้นครับผมมัน
<laughs>
อยู่ที่คุณดูแลรักษามันด้วยครับผม
อ่าใช่ แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหซื้อมาแบบมันไม่แพงแล้วโอ้โหใช้ตั้งหลายปีแล้วก็มาพังก็คุ้มแล้วอ่ะนะก็คิดไว้อย่างนั้น
เออเออถ้าคุณ อืมอืม
เอออะไรอย่างเงี้ย
ครับถ้าหลักพันแล้วอยู่ได้ขวบคุณเป็น4-5 ปีผมว่าโอเค
อืมใช่ปล่อยมันพังไปเถอะอืม <laughs> ใช่
ผมว่าโอเคนะ เออ ช่างมันเถอะครับ
เออ
อ่าคุ้มแล้ว
อืม